ไฮสปีด เชื่อมสามสนามบินไม่คืบ ยู ที เอ ไม่รอ เตรียมแผนสอง ขอแก้ไขสัญญา อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างในพื้นที่ของ อี อี ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน และการก่อสร้างสนามบินอู่ตะเภา เมืองการบินภาคตะวันออกนะครับ คืบหน้าถึงไหนแล้ว หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากประชาชาติธุรกิจนะครับท่านผู้ชม นายพุทธิพงศ์ปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้บริหารสายการบินบางกอกแอร์เวย์ ในฐานะผู้ร่วมทุนในบริษัทอู่ตะเภา อินเตอร์เนชั่นแนล เอวิเอชั่น จำกัด หรือ ยู ที เอ เปิดเผยว่า บริษัทเดินหน้าโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา และเมืองการบินภาคตะวันออก ที่ลงทุนผ่านบริษัทร่วมทุน ยู ที เอ ไปแล้ว รวมมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านบาท ทั้งจัดทำแผนพัฒนา ออกแบบโครงการ จ้างที่ปรึกษา ประสานงานด้านผลกระทบ รวมถึงทำงานร่วมกับกองทัพไปแล้วนะครับท่านผู้ชม เร่ง อี อี ซี สรุปรถไฟสามสนามบิน นายพุทธิพงศ์กล่าวว่า เนื่องจากโครงการดังกล่าว ผูกติดไว้กับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง และสนามบินอู่ตะเภา ซึ่งเป็นสัญญาระหว่างสำนักงานเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี และผู้ร่วมลงทุนรถไฟความเร็วสูง ที่ยังไม่มีความชัดเจน จึงยังไม่สามารถออกหนังสือให้เอกชนเริ่มงาน เอ็น ที พี ได้นะครับท่านผู้ชม ทั้งนี้ที่ผ่านมา ยู ที เอ ได้พยายามคุยกับสำนักงานเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี เพื่อหาข้อสรุปความคืบหน้าโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินว่าจะสามารถเดินหน้าได้หรือไม่อย่างไร เพื่อหาทางออกให้โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออก จะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชม บทสรุปภายใน หนึ่งทับหกแปด นายพุทธิพงศ์กล่าวว่า โครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินตะวันออก ที่ทางกลุ่ม ยู ที เอ ทำสัญญาดำเนินการนั้น เป็นโครงการที่พัฒนาขึ้นจากพื้นฐานของการมีรถไฟไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน โดยวางแผนในเมืองการบินตะวันออก เป็นเมืองอินเตอร์เทนเมนต์ สร้าง magnet ใหม่ๆ ทั้งโรงแรม ศูนย์การค้า อินเตอร์เทนเมนต์ต่างๆ สถานที่รองรับการแสดงโชว์ระดับโลก โดยใช้แนวทางของดิวตี้ฟรีหรือพื้นที่ปลอดอากรนะครับ โดยมองว่ารถไฟไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน จะเป็นระบบคมนาคมขนส่งสำคัญที่ดึงดูดการลงทุน และขนคนเข้ามาในพื้นที่ รวมถึงรองรับความหนาแน่นท่าอากาศยานสุวรรณภูมิและดอนเมืองด้วย ซึ่งแผนการพัฒนาจะต้องสอดคล้อง รับกับศักยภาพการรับรองของสนามบินอู่ตะเภา ที่ตั้งเป้าพัฒนาศักยภาพ รองรับผู้โดยสารได้ถึง แปดถึงสิบ ล้านคนในเฟสแรก และเพิ่มเป็น หกสิบ ล้านคน ตามเงื่อนไขสัญญาพัฒนา ห้าสิบ ปีนะครับท่านผู้ชม เราอยากได้ข้อสรุปภายในไตรมาสหนึ่งทับสองห้าหกแปด เพราะเงื่อนไขการดำเนินการโครงการในสัญญาใกล้จะครบกำหนด ห้า ปีในเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด แล้ว แต่จนถึงวันนี้เรายังเริ่มคิกออฟโครงการไม่ได้ นายพุทธิพงศ์กล่าวนะครับท่านผู้ชม เตรียมแผนสองขอแก้ไขสัญญา นายพุทธิพงศ์กล่าวด้วยว่าขณะนี้ทาง ยู ที เอ ได้เตรียมแผนสองเพื่อเป็นแผนสำรองแล้ว หากท้ายสุดแล้ว โครงการไฮสปีดเชื่อมสามสนามบินไม่สามารถเกิดขึ้นได้ โดยมีแผนจะขอเจรจาเพื่อปรับเงื่อนไขการลงทุนใหม่ รวมถึงตัวเลขเงินลงทุน และมาประเมินอีกครั้งว่าจะถึงจุดคุ้มทุนได้เมื่อไหร่อย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชม ถ้าโครงการไฮสปีดเชื่อมสามสนามบินไม่เกิดขึ้น แน่นอนว่าจะมีผลโดยตรงต่อพาร์ทเนอร์ที่จะเข้าร่วมลงทุนโครงการ รวมถึงอาจส่งผลกระทบทำให้การหาแหล่งเงินทุนยากขึ้นด้วย นายพุทธิพงศ์กล่าว อย่างไรก็ตามคาดว่าเฟสแรกของการลงทุนน่าจะใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม เก้า เดือนรายได้ผู้โดยสารโต ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับในส่วนของบริษัทการบินกรุงเทพหรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์นั้น นายพุทธิพงศ์กล่าวว่ามีแนวโน้มการเติบโตในทิศทางเดียวกับอุตสาหกรรมการบินโลก โดยภาพรวมในช่วง เก้า เดือนแรกของปี หกเจ็ด มีจำนวนผู้โดยสาร สามจุดสามหนึ่ง ล้านคน เพิ่มสูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองห้าหกหก และเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของช่วงก่อนโควิด มีอัตราส่วนการขนส่งโดยสาร แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น สอง จุด เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองห้าหกหก และสูงกว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ซึ่งมีอัตราขนส่งผู้โดยสารที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และรายได้ผู้โดยสาร หนึ่งหมื่นสี่พันหก ล้านบาท เติบโตขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองห้าหกหก หรือคิดเป็นสัดส่วน เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของช่วงก่อนโควิด สิบเก้า โดยตัวเลขดังกล่าวสะท้อนได้ถึงศักยภาพของบางกอกแอร์เวย์ที่บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้เมื่อช่วงต้นปี สองห้าหกเจ็ด ได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ในด้านของจำนวนผู้โดยสารพบว่าในช่วง เก้า เดือนแรกมีจำนวน สามจุดสามหนึ่ง ล้านคน เติบโตเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนเที่ยวบิน สามหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบแปด เที่ยวบิน เพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการบรรทุกผู้โดยสารเฉลี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ รายได้จากผู้โดยสาร หนึ่งหมื่นสี่พันหก ล้านบาท เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชม บุ้งกิ้ง ตั๋วล่วงหน้า หก เดือนพุ่ง นายพุทธิพงศ์กล่าวอีกว่า เพื่อตอบรับดีมานด์การเดินทางที่มีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง บริษัทจึงเน้นเส้นทางที่มีศักยภาพในการสร้างรายได้และทำกำไร และเพิ่มความถี่เที่ยวบินอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อรักษาระดับอัตราบรรทุกผู้โดยสารให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามียอดการสำรองที่นั่งบัตรโดยสารล่วงหน้าต่อเนื่อง จนถึงช่วง หก เดือนแรกของปี สองห้าหกแปด ที่มีอัตราการจองเติบโต สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งสะท้อนภาพรวมการท่องเที่ยวช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองห้าหกเจ็ด นี้ได้เป็นอย่างดี นายพุทธิพงศ์กล่าวนะครับท่านผู้ชม เร่งเสริมฝูงบิน กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินกรุงเทพ กล่าวเพิ่มอีกว่า ปัจจุบันบริษัทได้ทยอยกลับมาให้บริการเส้นทางบินที่เคยปฏิบัติการบินในช่วงก่อนเกิดโควิด สิบเก้า โดยคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการเส้นทางบิน สมุย ถึงกัวลาลัมเปอร์ในไตรมาส สี่ ปี สองห้าหกแปด เพื่อรองรับความต้องการการเดินทาง และเป็นจุดเชื่อมต่อผู้โดยสารจากยุโรปเดินทางเข้าเกาะสมุยนะครับท่านผู้ชม ในปลายปีนี้เราได้จัดหาเครื่องบินจำนวนสองลำ โดยเพิ่มการบินระหว่างเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ถึงเดือนเมษายน สองห้าหกแปด เพื่อรองรับความต้องการในการเดินทางที่สูงขึ้นช่วงไฮซีซั่น และมีแผนเพิ่มเครื่องบินมาเสริมฝูงบินอีกสองลำในปีหน้านายพุทธิพงศ์กล่าวนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะครับ เกี่ยวกับโครงการในพื้นที่ของ อี อี ซี ไม่ว่าจะเป็นโครงการไฮสปีดเชื่อมสามสนามบินที่ยังไม่ขึ้น และโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกก็ยังไม่ขึ้นนะครับ จะครบ ห้า ปีในเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชม ทางบริษัท ยู ที เอ ไม่รอเตรียมแผนสอง ขอแก้ไขสัญญาเช่นกันนะครับ คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ